ยาย
เสริมจมูกให้ย่าป่านพะนะ
ยายาปั่นเจอมาโดนแล้วก็เลย
จมูกเสริม
ยายถ่ายรูป
คุณหมอคะ จมูกเสริมแล้วนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเสริมแล้วนะคะ
ไม่บวมเลยนะคะ คุณหมอ
คุณหมอ ตอนที่ฉันยังไม่เสริมจมูก
ฉันดูสวยกว่านี้
ฉันดูสวยกว่านี้แต่พอฉันเสริมแล้วทำไมฉันเหมือนหมูเลย
สวัสดีค่ะ มาต่อขนตาใช่ไหมคะ หนู ไปเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งเอาปากกามาด้วย
เบิ้งยับไปเบิ้งยาสิยับเขับไปหายังไง
มาย่าขับมาขยับมา
นะคะถ้าเจ็บ ถ้าเจ็บก็กอดอันนี้แน่นๆเลย
เสียไปนะ
อืม
ค่ะ
มีปากกาไหม
เมียเด้สมุดฉันบ่มีแนวดีจัก
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อัน
วันนี้เราจะมา
จักตัดจักเขียน
สักคิ้วให้คุณลูกค้ากัน
มันดีใช่ไหมคะก็เลยมาเยอะอ้าว
อืมค่ะ ตามสบายของพวกคุณเลยค่ะ คุณหมอ อืม
อุ้ยขนตาสวย
จะมาขนตาอย่างคิ้ว
รถฉันออกมาได้ซื้อดอกถ้ารถออกฉันออกได้
เสเบิง เสเบิงดังเสริมมาเบิ่งเอี่ยเบิง
ดัง
เดี๋ยวเปิดไฟก่อน พี่รู้เออรู้สึกว่าแบบตอนยังไม่เสริมมาดูดีกว่านี้
อันนี้ซิลิโคนนี่ก็สั่งจากเกาหลีเลยนะคะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
พอใส่แล้วดังเหมือนหมูเลยนะคะ
ไม่มันโด่งดีมันสวยมากเลย
มันมันจะทำแบบ
โดงกดตะกอนเลย โดงกดตะกอน
คุณหมอจะทำอะไรให้คนไข้อีกคะ
สักคิ้วค่
คุณหมอ
โอ้
ะ
สกุณา
สักคิ้วห้ามิติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณหมอสกุณา
หกมิติ
โอ้หกเหรอคะหกมิติเอาหกก็หกค่ะ
โอ้ ยจักว่ากำหยังหนัว
ไม่ใช่ เป็นสวรรค์นะ
มาพ่อหลาน
สวรรค์ สวรรค์
บ่
สวรรค์
อืม
อันนี้คิ้วหกมิติที่คุณหมอสแกนมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคคนคิ้วดกดำมากเลย
ลูกค้ามาค่ะ วันนี้เราก็จะมาสักคิ้วกันเลยติดปากกาตุ๊ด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 ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
ข้างหนึ่งเสร็จแล้วค่
เสร็จแล้วค่ะ
เอาดังสันไปไหน
ะ
แกะดั้งออก
เอาจะฝากแกให้มันเป็นมิติน้ำ
เออ
เอ้ยมันเป็นมิติกันเวลา
กัน
ไม่ต้องเสริมดัง
นะ
เสริมปากกับพ่อแล้วก็ตีขนตาอะไรประมาณนั้น
ปากจะเป็นยังไงไปดูกัน
นี่ สักเสร็จแล้วนะคะ คิ้วข้างหนึ่ง
อันหนึ่ง นี่ค่ะไหนอะไอ้ไส้มอนอ้ายคิ้วเท่ากันจริง ๆ
ย่าบอกว่าเดี๋ยวมันถือค้าง มันมาถือค้าง แต่หนูก็หนูไม่ต้องทำใหม่แต่แต่หนูก็ทำเอาเป็นลายนั้นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แล้วค่ะ
นะทำทำอย่างนี้ไหมลายนี้ไหมทำอย่างนี้ไหม
บ้างนะคะ
ใช่นี่นี่คือก็คุณทำนานฉันก็หาเจ้าเล่นตัว
ก่อน
อื้อหือยายหมาอะไร จะตู่ท้ายคลิปเบิ้งยาตู่กับติแกงยาตัวเนี่ยงานราชการ
มาค่ะยาย
นี่คือการสักคิ้วหกมิติเสร็จเรียบร้อยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
แต่อีฉันรู้สึกว่าฉันมืนตาไม่ขึ้นเลย
ดั้งค่ะคุณหมอค่ะเอาดั้งใส่ค่ะ คุณหมอต้องเสริมดั้งด้วยนะคะ
ไม่ คุณหมอกรีดตาสองชั้นด้วยนะคะ เพราะมันมืนตาไม่ขึ้น
อย่าเรื่องมากค่ะกำลังทำนะคะ
ว่าฉันมืนตาไม่ได้นี่
เดี๋ยวทำตาสองชั้นให้นะคะ
เสร็จแล้วค่ะ ลืมตา
ดั้งค่ะคุณหมอเอาดั้งใส่ค่ะ จะได้สวยๆ
ไม่ต้องทำดัง จมูกฮะ
เนี่ย
ไม่ได้ ย่าต้องทำปากใช่ ย่าปานต้องทำปาก
แล้วก็ทำแก้มด้วยนะ
เมื่อจักนานแล้วก็สมุดนี่เอา
ทำนมด้วยพี่ทำนมให้ยายปาน
อ่า พีทไปเย็บชุดแดงไหมนะ
หนูเอามาอีกอันนึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ทำเองก็ได้
เอาเอ็นมาให้นะกับเข็มน่ะ
ย่ามังนี้มันบอแนนอ่ะ
เค็มหนูกับหนูน่ะ
อืม
ไม่เอาไปหมดเลยไหมหนูเอาไว้อันเดียว
ไม่หนูหนูเอาไว้อันเดียว อันยังเอามาไว้นะแม่
ย่ามังนี้มันบอแนน
ปล่อยเลย
มีเอ็นเอ็นก็ใส่น้ำพี่สร้อยน่ะเออ
ปากย่ามันไม่สวยมันเล็กเกินไปเราก็เลย
นั่นไปฉีด
คิ้วถาวรปากถาวร
จุ๊บหน่อย
มีใครกล้าจุบยายไหมอ่ะ
จุ๊บ
อ้าวมันออกอ่ะ
บอกแล้วอย่าหัวคุณปาน
ไม่
ปากฉันเบี้ยวไหม
ปากไม่เบี้ยวแล้วค่ะ
คัน
มาหนูเอาหวีมาหนูพี่จะทำทรงผมให้ย่าปาน
คือเขาไป เขาไปฉีดปากมานะคะ เอ่อจากคลินิก เอ่อเอ่อสกุณาสกุณาอะไรนะสกุณาคลินิกเหรอ
สกุณามิลินชาแนล
เหรอ
ใช่ค่ะ
สแนลจังไหนคลินิกแหม
มันต้องคลินิกตัว
สกุณามิลินคลินิก
สกุณา
อ่า
สกุณามิลินคลินิกตัว
ทาแก้มให้ด้วยนะ
งามล่ะงาม งาม อืม
ทาแก้มด้วยนะ
อืมเสือฝีมือคลินิกอะโอ้ยสูฤทธิ์ป๊าดฤทธิ์หลอดละเจ็ดร้อยแล้วมาทำ <laughs> มันมันมาจากถือดิฤทธิ์หลอดนี่ยายานางซื้อให้มามีดิหันเอาละเอาละลูกเอาละลิตนยาย
ตรงนี้ด้วยตรงเนี้ยนะเนี่ยเออแบบนั้นแหละ
งามหลางามเอ้ยงาม
อีกอีกตรง
เอาส่องกระจกงามบ่บัดงาม
พอแล้วสวยแล้ว
คลิป
หลางามอู้
คลิปนี้ต้องแตกล้านนะ
มืนตาค่ะ มืนตาได้เลย
โอ้ยเมีย แล้วง่ายบ่เนาะ
ส่องกระจกค่ะ
เกศสยองนี่เนาะเกศสยองคลินิก แพทย์หญิงสกุณาอืมกับผู้ช่วยมิลิน
อืม
ปะยังก่อนอีหล่าซื้อยังก่อน
ปวีอะไรนะปวีอะไรนะหนูชื่ออะไร
ปะชุ ยังก่อนลูก
ปริชมน
อืม
ปริชมน
ปริปริชมนเหรอ
ปริช
ปริ